โอ้โห ขึ้นได้ไหม โอ้ได้ด้วยว่ะ โคตรเลย โคตรพยายามเนี่ย
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผมแบร์ตูนเล่นเกมวันนี้อยู่ในเกม Grounded อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาในกลางป่าเลยนะ จากครั้งที่แล้วที่ผมได้ฆ่าเจ้าแมงระเบิดสีเขียวใช่ไหมเขาเรียกเห็นชื่อมันชื่อ Bomber อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ตอนนี้เราเหลือของสองช่องนะที่เราสามารถใส่เข้าไปได้ ตอนนี้เราจะไปล่าไอตัวที่มัน ที่ผมเรียกว่าแมงตด แต่จริงๆมันน่าจะชื่อว่า เขาเรียกอะไรนะไอแมงดาป่ะ เดี๋ยวผมหาของกินอะไรที่มัน เป็นของกินน่ะ ตรงนี้มันคือตรงไหน แล้วทำไมเจ้าไปอยู่บนนั้นล่ะ ข้าวจริงๆเลย ผมได้หัวมาเปล่าไม่ได้มานี่หว่า อะไรนักหนาฮะ เรา ถ้าผมยิง คือแม่นางเป็นบั๊กอยู่ใช่ไหม เออว่ะผมว่านะ เอ้ยแล้วทำไมพี่ท่านไปอยู่บนนั้นได้ล่ะ น้องเป็นบั๊กใช่ไหมไอ้ น้องอยากขึ้นมานะเดี๋ยวน้องโดนธนูพี่นะ เอ้ย แล้วแข็งชิบเป่งเลย อุ้ย ซ่อมไงอ่ะผมยังไม่รู้เลย โอ้ใช้เชือกเหรอ ไฟ มันเอาอะไรมาให้ของกินเหรอ เชือกทำไม่ได้ด้วย ยิงก่อนทั้งนั้นอะ เร็ว ตายเร็วๆ ยิงก่อนแป๊บนึง นี่ตาย ตายตายแล้วโอเค เอาได้แมงตะกี้ อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง ได้เนื้อด้วยใช่ไหม เราก็จะไปเก็บ เอาซะขอหัวหน่อยครับไม่ได้อ่ะ ไม่ให้หัวผมเลยอ่ะเขางกจัง โอ้โห นอนนั่ง จู้ไม่โดน จู้ไม่โดน What the hell ไอ้ตัวเธอตัวเธอและตัวเธอ มายัง ตัวเธอมาแล้วยัง ตัวเธอมาแล้ว เฮ้ยขึ้นได้ไหมขึ้นได้ด้วย ท่านผู้ชมเขาขึ้นได้ เวร กรรมของเวรเวรของกรรม คารามังกังกัง กดตัวยูเพื่อเล็งใหม่ เขาไปไหนแล้ว เขามาตดแล้วเขาก็จากเราไป โอ้ยโดนพิษอีกชิบหายโอ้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 ย แสดงว่าก้อนหินตะกี้ไม่ work ครับผม ควรทำยังไง ควรทำอย่างไร ที่ท่านไปไหนวะ หายหมดเว้ยหายก็บ้าแล้วไอ้บ้า วิ่งแล้วดู ว้าว ว้าว โอ้ ไม่ได้หรอก นี่ มาติดบั๊กก่อน มาก่อน โอ้โห อย่าเพิ่งหนีดิ เอา โอ้โห ไม่ยอมมาเว้ย มีรูไหนที่ผมพอจะ กั้นเขาได้มั่งไหม นี่เหรอ เอ้ยได้แล้ว เฮ้ย แล้วผมก็หามันจนได้นะครับวิธีสู้กับแม่นางเขา เสียงมันอยู่ใกล้จนน่ากลัวมากเลยนะ ทามิน่านี่มัน ใส่ชุดแมงมุมแทนดีไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จัดไป อย่าให้เหลือ ฆ่ามัน ตายซะ เฮ้ยเราเทพนักธนูอยู่แล้วทุกเกมครับผม จัดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกมนั้นมีธนูต้องมีเราเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะ ถ้าเกมนั้นมีธนูเราใช้แน่นอน น่าจะพูดแบบนั้นมากกว่านะครับ โย่ตัวแรกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตึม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 โบ เย้ ลง นี่ไงได้แล้ว feather ได้3เองว่ะ ผมต้องการ4ไอเวทกลับเอ้ย ให้อีกสักชิ้นก็ไม่ได้ เจ้าแมงจุด เจ้าจงมาหาข้าเดี๋ยวนี้ จึกไปแล้ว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 วิ่งด่วนๆเลยจ้าพี่น้อง มาแล้ว แฟนจ้าเขามาแล้วจ้า อยู่ไหนแล้วน่ะ ยังติดอยู่ใช่ไหม อ้าว เวน เย่ สบายสบาย เฮ้ย ถึกไปเปล่า เอ้ยตายจ้า โอเค กดที่หัวมัน ช่วยอะไรไหม เฮ้ยผมได้แก๊สสแต็กแสดงว่าผมจะทำหน้ากากแก๊สได้นะ ดีเลย อะไรเอ่ย ทำธนูแก๊สได้ด้วยนะนี่หน้ากากแก๊ส โอ้โหได้ตั้ง5อ๋อไม่ใช่ อ๋อได้เกินมา ก็ดีนะถ้างั้น ก็เดี๋ยวกลับไปวิจัยก่อน เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน หญ้าแห้งผมสามารถเก็บได้ใช่ไหมเฮ้ยเก็บหญ้าแห้งไปด้วยครับถ้างั้น อันนี้ก่อนแล้วกันครับ โอเค มันอยู่แค่นี้เหรอวะ แล้วไอ้นี่ผม โอ้ มีวอลเปเปอร์มี weapon อ๋อ อันนี้เอ้ย ผมอยากลองอันนี้อ่ะแต่ว่าเอา gas mask ก่อนแล้วกัน นี่สองอย่างนะที่ผมวิจัยได้โอ้ก็ทำได้แค่ gas mask กัน gas mask เหรอ ไอ้นี่หาจากไหนอ่ะผมมีหรือเปล่าวะ วบ โอ้ ดูสวยขึ้นมาแล้วบ้านผมวู้ ไม่เคยมาตอนกลางคืน แต่เหมือนบ้านไฟไหม้เลยวะ ไฟมันเยอะจังวะควันมันเยอะดิเนี่ยไฟมันเยอะ ตลกจริง มีอะไรโยนทิ้งได้บ้างไหมไม่มีนะ เดี๋ยวนะผมทำได้แล้วยังอ่ะไอ้ค้อนเนี่ย เอ้าผมยังไม่มีตัวนี้โอ้โหอะไรครับเนี่ย ต้องไปสู้ไอ้ตัวเขียวเพิ่มอ่ะ ทำไมการทำค้อนนี่มันช่างยุ่งยากอะไรอย่างนี้ เอ้ยกิน น้ำ อัน นึง
Hydration is the key to performance.
เอาเห็ดด้วย กินไม่ได้แล้วเอาเก็บไม่ได้แล้วไม่ได้กินไม่ได้ ครบยังวะพูดถึง อะไรกันเนี่ย นี่ผมติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผมต้องเอาออก มันขวางทางผม เพิ่งรู้ว่าเนี่ย โอ้เอ้ย ผมก็ไม่รู้ไง โอเค มันสว่างไหมอ่ะ ท่านผู้ชมคิดว่า มันก็พอได้นะ หรือว่ามันยังไม่มืดวะ มีอยู่อันเดียวพอดี โอเค ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนครับผม อันนี้ลบโละทิ้งเลย What the ไม่ให้อะไรมาคืนด้วยนะ คือให้อะแต่ให้มานิดเดียวเอง โอ้ได้แค่นี้เอง โอเค เราสามารถทำอะไรได้บ้างล่ะถ้างั้นน่ะ ข้างนอกก็โอเคนะผมว่ามันก็สว่างดูโอเคหมดแล้ว กี่โมงละ 3 ทุ่มแล้ว ลงไปนี่น่าจะบันเทิงนะครับ เฮ้ยนี่มีที่ทำแก๊สหน้ากากแก๊สครับผม มีแล้วเนี่ยแค่นี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะอ๋อบวกแอทแทกอ๋อ ก็ดีอยู่นะพูดถึงบวกโจมตีอ่ะก็ดีอยู่นะพูดว่าผมว่านะ นี่ไงทำหน้ากากแก๊สได้แล้ว อันนี้ก็น่าทำนะผมว่า เฮ้ยจัดไป ผสม โอ เดโอเด ออกมาเป็น ได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะ ได้ไม่ได้วะเนี่ย ไม่ได้นี่หว่าโอเค ก็คือผมต้องไปเก็บไอ้นู้นอีก อ้าวผมขาดแซบเหรอแซบผมมีเยอะแยะ หรือว่าผมใช้ไปหมดแล้ว มีดิ ไป น้ำกัน
Feeling refreshed.
What?
Can't waste food. Can't waste food. Can't waste food.
เฮ้ย เกือบครบแล้วเนี่ย ขาดหญ้าแห้ง แมงเขียวเขียวอยู่ไหนจ้า ปกติผมไม่คิดจะมาล่าคุณเลยนะ แต่ตอนนี้มันเหตุจำเป็นน่ะ ให้โปรดมาตายให้ผมหน่อย ไม่ใช่ตัวนี้นะ โอ้มีดิฟข้างด้วยตัวนี้ โหดจริงๆไง โอ้ เฮ้ย ตรงนี้มันขึ้นมาได้อ่ะ ผมควรไปทางไหนวะทางนั้นน่ะ ไม่ได้วะ โอ้โห ขึ้นได้ไหม โอ้ได้ด้วยว่ะ โคตรเลย โคตรพยายามเนี่ย อะไรวะเนี่ยเป็นกล่องเบลเริ่มเลยครับ ไหนแมลงนั้นแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้เยอะมากเลยอ่ะ ไอ้ดอกที่เป็นต้นไม้ให้เป็นไม้ที่เราไปตีแล้วจะได้ไม้เนี่ย เยอะสุดๆ โอ้ เจ็ด อ้าว จำ กลายเป็นยิงอีกตัวเลยกู เอ้ยอยู่ไหน มาทำไมต่างซ่องตัวล่ะ ผมก็สู้ไม่ได้สิ โดดยิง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 กันอยู่ ไม่มาใช่ไหม เขาไม่มากันใช่ไหม โอ้ผมต้องยิงสองตัวเลยเหรอ เวแล้วไง ไม่ไหวนะถ้าสองตัว เฮ้ย ผมพลาดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จัดไป เรื่อยๆ ไกลแล้ว ความฝันผม ตัวแรก จัดไป ตัวที่สอง เอาเป็นว่าเอ้ยเหมือนเห็นลูกธนูวิ่งลงมา ไม่เหมือนแล้วล่ะเต็มเลยครับผม โอ้ไม่พอครับลูกธนู เอ้ยมา เป็นไงก็เป็นกัน ถ้าเก็บธนูได้แล้วมันไม่มาก็โอเคไป เก็บได้วะ อุ้ยตกใจ โอเค เอา เอ้ยไม่พอ อะไรกันครับเนี่ย เอ้ย ตาย เออ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโล เจ็บได้ สักทีได้ไหมไม่ได้ว่ะ ได้หมดทุกอย่างเลยไม่รู้อะไร อ้าว อ๋ออีกตัวอยู่ข้างบนครับยังดี เฮ้ย โอ้โห ได้เยอะเลยว่ะรอบนี้ ผมสุดๆ ไป หาหญ้าแห้งแล้วก็กลับบ้านเรากันดีกว่า คือบ้านหลังเนี้ยผมตั้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมมีโครงการจะสร้างบ้านใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่อยว่ากันว่าจะทำเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่หลักๆคือผมจะทำสกายวอล์กเพราะว่าผมจะไปทำบ้านใหม่ที่แบบฝั่ง ทางนู้นอ่ะ เราจะไปทำค้อนกัน เฮ้ย น้ำก่อน
That tastes really good. Whoa.
อร่อยเกิน ถึงต้นเห็ดนี่สงสัยต้องทำเยอะกว่านี้แล้วเนี่ย ก็ อ๋อเดี๋ยว เฮ้ย ใส่ไปเชือก ทำไมเขาไม่ใช้เชือกแบบนู้นวะไม่ใช้เชือกแบบนี้แทน ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ปิดไปตั้งรำคาญแล้ว วะทำไมผมไม่เปิดเลยวะ เดี๋ยวก็ลืมเปิด เฮ้ยเรียบร้อยตอนนี้บ้านผมเป็นบ้านคนมีไฟนะครับเพราะว่ามีไฟทั้งหลังเลยตอนนี้ เอ๊ะทำไมด้านนี้ผมไม่ติดล่ะ ใช่เลย เพราะอะไร ทำไมท่านถึงไม่ติด โต๊ะ โต๊ะโอเค โอเคเหลือแค่แซบ กับถั่วงอก แซบกับถั่วงอก ทำให้เสร็จครับทำให้เสร็จ ทำเอา นี่ออกมาด้วย เหลือแซบกับถั่วงอก โอเคเรียบร้อยบ้านผมสว่างสวยสวยงามและไม่มีรูปค้อนขึ้นแล้ว แต่ผมกำลังจะทำค้อนซึ่งผมไม่รู้ว่าค้อนขาดอะไรขาดหนังเบอร์รี่ อย่าบอกนะ ว่าผมต้องไปเอาเครื่องหนังเบอร์รี่มาเพิ่มอีก โอ้ my god เอาแล้ว ใจไหลแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โต๊ะโต๊ะ โต๊ะโอเค นี่ เรียบร้อยแล้วเราก็ได้มัน ทำอะไร สตาร์ทวัตเดอะเฮล ได้มันมาแล้ว เย้ วู้ แล้วผมก็ได้มันมา จากที่รอมานานแสนนาน โหดูสตันดิครับแต่ช้ามากเลยโอเค เหลือแค่ว่าผมจะทำ สะพานนะก็นี่เลยครับผม จะวางเป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันให้ผู้ชมได้รู้ว่าผมจะทำอะไรยังไงนะเนี่ย นี่เลย นี่เลยครับผม นี่ ทำไปทำไป มันควรจะใส่ชุดนู้นก่อนนะ อะไร เป็นเกมที่ผมชอบตรงที่ว่าตูไม่ต้องคิดหลักฟิสิกส์อะไรแล้ว ว้า สุดยอดไปเลย สร้างลอยฟ้ากันไปเลย จะได้จบจบ เปียก นี่ อ๋อมันเลยได้วิธีขึ้นอีกทางเลยนะเนี่ย นี่เลยเห็นป่ะมันจะได้ ก็ทางนู้นก็จะเป็นไปซ้ายได้เนาะ ก็ทางข้างหลังถ้าเกิดจะทำก็จะได้ขึ้นไปบนไม้นั้นแล้วก็ทางนี้ก็คือไปต้นโบลี่พอดีเลยนะครับโอ้ เฉียบ สุดยอด จัดไปโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็เฮ้ยนี่เลยครับผมฉากสวยงามของบ้านผม ก็เดี๋ยวสะพานเดี๋ยวค่อยทำต่อนะ ก็ผมกะอย่างที่บอกผมจะทำไปถึงต้นโอ๊กเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกัน part หน้าแบบว่าผมทำ อาจจะทำสะพานนี้เสร็จเลยนะหรือไม่ก็อาจจะถ้ายังไม่เสร็จก็อาจจะพาไปทำก้อนมิ้นก่อน ไอ้ค้อนมิ้นอ่ะเขาเรียกว่าค้อนมิ้นใช่ป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันที่ ใช้ไอ้เนี้ย รู้สึกมันจะอยู่ นี่เปล่าวะ เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจอ่ะมันอยู่แถวๆนี้อ่ะ Mystery Machine ไม่รู้อะแถวๆนี้แหละผมไม่แน่ใจแถวกลาง map โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนี่ได้ขอแล้วได้ขอแล้วโชว์ขอนี่เย้ไปแล้ว